สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมารวยมาด่วนๆเด้อนะครับ พอดีมื้อนี้หมารวยมีแนวทางของพอลี่นะครับเลขตำลาวชุดหกตัวมาด่วนๆให้เด้อนะครับพอดี เอฟ ซี ขอมาเนาะหมารวยก็ บ่ได้ไปท่าน้ำ แม่ตุ้ยกับพอลี่นะครับพอดีเพิ่นลงไปแล้วนะ เอาหาพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากชมของพอลี่นะก็จะได้ชมเนาะเลยเริ่มมาลงให้ด่วนๆนะครับสำหรับเลข อ่าชุดลาวหกตัวพอลีแม่นๆเด้อนะครับมาฝากมาตอนที่เก่านะครับสำหรับผู้ รอคอยก็จะได้ชมนะครับ วันนี้พอลี่ไข่มาแล้วนะครับบอกว่า คัดเน้นๆนะครับเนื้อๆมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็ลองเบิ่งกันนะครับว่าชุดลาวหกตัวพอลี่มีอย่างแน่นะครับ พอลี่ก็ให้มานะครับมีทั้งหมดหกตัว เลี่ยงนะครับก็สิมีหกหนึ่ง ศูนย์ห้าแปดเก้านะครับ เป็นหกตัวนะครับ พอลี่ก็สิมีวิธีจับนะครับ คือนะครับตัวแดงเส้แดงเนาะ แดงขึ้นแดงไล่ตั้งแดงไล่นอนนะครับแล้วก็รวมโดยตัว สีน้ำเงินนะครับ เพิ่นจับชุดเด่นมาให้คือ ห้ากับหกนะครับเลขเบิ้ลเก้าเก้าหกหก นะครับส่วนชุด สามตัวนะครับพอลี่จับให้มาคือ หกศูนย์เก้า หกศูนย์แปดนะครับแล้วก็มีหกหนึ่ง หนึ่งห้านะครับแล้วก็ หกห้านะครับเป็นแนวทางของพอลี่เนาะ ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็ ลองมาเด้อนะครับสำหรับเลข ลาวชุดหกตัวพ่อลีนะครับ เออ ถือว่าพี่น้องหลายคนก็รอคอยเนาะนะครับ จะได้ชุดลาวหกตัวเพิ่นมาเลือกจัดให้มาแล้วเด้อนะครับ เพื่อเป็นการมาผ่านโอกาสของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อืม ชุดลาวหกตัวพ่อลีนะครับ อืม พี่น้องก็มักอยู่นะครับหลายคนก็จับเองนะครับมีสิทธิ์หดถือ สามตัวแตกนะครับสองตัวแตก แล้วก็หกตัวแตกนะครับสำหรับในทางพอลี่ เออให้มาด่วนๆเด้อนะครับ พี่น้องมักตัวใดก็ลองเบิ่งเอาฮะ เดี๋ยวมาลุยโชว์เด้อนะครับสำหรับเลข ชุดลาวหกตัวพอลี่นะครับด่วนๆนะครับสายด่วน ชุดลาวหกตัวพอลี่นะครับมีหก หนึ่งศูนย์ห้าแปดเก้านะครับเด่นห้ากับหกมีเบิ้ลนะครับเบิ้ลไม่พร้อมเก้าเก้าหกหกนะครับส่วน สามตัวเพิ่นจับให้มากคือ หกศูนย์เก้า หกศูนย์แปด หกหนึ่ง ห้าหนึ่งแล้วก็หกห้านะครับชุดลาวหกตัวแม่นๆพอลีนะครับ จับดีๆมีชิดสามตัวแตกสองตัวแตก นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลองเบิ่งนะ เพื่ออยาก ทดสอบนะครับว่าเออ หลายคนก็ขอมาว่าตามเลขพระเล่าพอลี่หกตัวให้แน่นะครับหมารวย ก็มาฝากตัวมาต้อนด่วนๆเลยเด้อนะครับเอาสายด่วนพี่น้องนะญาติว่าเห็นก็เลยเฝ้าโลกสั้นๆนะครับสามนาที ก็ คงจะเห็นตัวเลขชัดเจนนะครับเนาะ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ตามนี้นะครับโชคๆมันๆแนวทางพอลี่ เลขลาวหกตัวนะครับ โชคๆมันๆกันสุขทุกคนครับสำหรับ ชุดลาวหกตัวพอลี่แม่นๆเนาะมาฝากไว้ตอน สวัสดีครับ